กับช่อง Detozychannel ดึกมากทุกคนตอนนี้สามทุ่มแล้วนะคะ ซึ่งมาอัปเดต Livetopia นะคะ อัปเดตใหม่นะคะเป็น วัด จอยเออลือ อัปเดตเรือนะเองนะคะ การเดินเดินทางเอ้ย พูดพะเอ่อลิ้นพันไปหมดแล้ว การเดินทางบนเรือกันนั่นเองนะคะสมาเลนั่นเองนะคะ Livetopia โอ้ดึกมากเลยเนาะซึ่ง ก็นั่นแหละสิก็จะไม่ดีนิดนึงนะคะซึ่งก็ Livetopia นั่นแหละก็ Livetopia โอเครอโหลดก่อนนะคะโหลดโหลดโหลดแอะแอะโหลดโหลดโหลด เยอะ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 โหลดโหลดโหลดเมื่อไหร่จะเสร็จโหลดนานเหลือเกิน เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จจะเสร็จ ยังไม่เสร็จเลย จะเสร็จจะเสร็จโอ้โอเคโหลดเสร็จแล้วเย้มา หน้าปกก็ยังเหมือนเดิม เช่นเดิม โอเคค่ะถ่ายในมือถือเนาะ มาเหลือติ้นเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จินตีตินเดียว เหลือตินเดียว โอเควู้ มีอัปเดตข้างล่างด้วยนะคะเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ น่ามันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้ กดตัวนี้ส่วนข้อความอัตโนมัติยันเจน เนี่ยเปลี่ยนหน้าตาได้อัตโนมัติยันเจนโอ้โห จินวื้อ อุ้ยอะไร อุ้ยอะไรเนี่ย เจ๋งมากเลย มี อ้าวมี underwater part นะคะซึ่งก็จะเติมเลย รถก็ของดีซื้อมาเลยไม่ลังเล <laughs> โอเคนะซื้อเรียบร้อยนะคะได้เป็นเจ้าของเรียบร้อย โอเค แต่งตัวแล้วเนาะซึ่งนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย เปลี่ยนเป็นตัวเดิมเลยนะคะ ตัวเดิม อ่าหยิบอันนี้มาสิ โอเค ก็เป็นแมปใช่ไหมอ่า โอ้อะไรอ่ะ อ๋อยังใช้ไม่ได้ตอนนี้ มีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ ไหนสัตว์เลี้ยงอ้าวสัตว์เลี้ยงโอ้เป็นเพนกวินทุกคน โอ้โหสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มอยู่เด้อ <laughs> คุ้มอยู่เด้อเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยจะมาอีก มันมีบอร์ดตรงนี้ด้วยอ้าวเราจะไปดูตัวไหน กดตัวนี้เหรออ้าว อ๋อกดตัวนี้ อ๋อ dolphin bear อ่ะเข้าไปเลย เร็วรีบๆเข้าเดี๋ยวอ้าวหมดแล้วอะเวลาแล้วเหรอ โอเคแล้วก็กดไปแล้วมันจะอยู่แถวๆน้ำนะคะ อ้าว เอาไปแล้ว วัด เอาไปแล้วไม่รอเลย ลองใช้อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเรือเอาไว้เล่นเหรอ เอานั่นได้ยังเนี่ย เรือจะโหลดไม่เสร็จ ก็มีอัปเดตนะคะ เป็นไอเนี้ย ส่วนข้อความแล้วมันก็จะมาแบบ ส่วนนี้ก็คือแต่งหน้าเองอัตโนมัตินะคะ จินเวอร์เหมาะกับไทยนั้นนะ อือฮึแล้วรถล่ะ กดอะไรไม่ได้เลย บัตร เอาแล้วเข้ามาค่ะ มาทุกคน อัปเดตอีกทีเมื่อไหร่จะหยุดเนี่ย <laughs> มันเหนื่อยทุกคนมันเหนื่อย พักสักหนึ่งเดือน โอ้ หนึ่งเดือนก็ไม่ดีนะเนี่ย <laughs> เป็นอะไรอะ คือมันขี้เกียจเลย คือมันแบบ เกียจถ่ายอะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ห้ามมาตอนที่หนู <laughs> อย่ามาตอนที่หนูแบบ ดึกได้ไหมเนี่ย <laughs> แต่ก็คนเข้าใจเขานะ เวลาตอนเช้าของเขาอาจจะเป็น ตอน เอ่อ สามทุ่มสี่ทุ่มก็ได้ ตอนบ้านเรา โอเคมัวแต่บ่นอะไรกันเข้าไม่ได้เลย Livetopia ซับมาริน เย่ โอเค อืม เข้าไม่ได้ทุกคน เปิดเซิร์ฟส่วนตัวที่เข้ายากมาก แต่ก็เป็นความเป็นส่วนตัวมากมาก ดี โอเค เขามาแล้ว รอที่นานมาก มาก มาก โหลดดิ้งโคตรนานอะเอาจริง เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จเนี่ย ฮะ โอเค โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังโหลดบ่เสร็จเด้อ ไหนๆก็เติมมาเลยขอใช้คุ้มแล้วกัน Under the sea บาร์ นี่ Under the sea ว้าวสวยมาก สวยมาก อุ้ย อุ้ยสวยมาก เอิบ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 อืม นี่คือ game pass Lunar New Year Summer Summer Pass Competition Collection Royal Resort Holiday Pass เอ๊ะ Holiday เหรอ ตอนวันหยุด แล้วก็เรือนี่ก็เรือ อ่า แล้วก็นี่อะไรเดนที่ปาแล้วก็ Under the Sea อ่า แล้วก็ฮาโลวีนนะคะ แล้วก็บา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  โอเค มาเรียบร้อยนะคะ มาเป็นกวินตามมา ไม่มาก็ไปก่อนแล้วนะ เฮ้ย มันจะมาแล้ว กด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 เร็ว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 มันจะมาถึงเนี่ย เร็วกดไม่ได้ อืม อืมไม่เป็นไร โอเค มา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  ไปลงไปลงไปลงไป รีบลง ลงมา ทันยังไงครับเนี่ย เออ เออ อ๋อ นึกว่าลืมรถ คนซ่า นึกว่าคนซ่าลืมรถ ว้าว Under the sea นะเนี่ยตอนนี้ เรือดำน้ำ ลิน ว้าว ที่มีทีวีด้วย ดูดูจากอมการอมัง โอเคจะถึงทำไมถึงเร็วจัง สถานีต่อไป อะไรก็ไปดู เออ เราซื้อมาทำไมเนี่ย โอ้โหว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว มันควบคุมทุกคนมันควบคุมว้าวว้าว มันควบคุมอุ้ยพูดพูด พูดผิดทุกคนห้องควบคุมนะคะ เข้าไปได้ปะว้าว ว้าว ห้องกัปตันมันเท่ทุกคนเท่มาก มันเท่ โอเค ต้นเติมเกมมา Under the Sea นะคะลดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เอาจากห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยกว่าบาทแต่คิดดูสิแก ว้าวว้าว ว้าว ว้าว <laughs> เป็นบ้าไปแล้วเนี่ย จะไปลงจอดที่ออฟบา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 เบ ซึ่งว้าว วันส่วนตัวเลยว้าว เออการเดินทางบนเรือนะคะ ซื้อมาวันราจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้นะ ซื้อมาเพิ่มความลับ นี่ก็ Livetopia เลย ชอบที่อัปเดตนี่แหละ ว้าว นี่คือการออกแบบเรือและนี่คืออย่าง อาจจะมีความลับอยู่ในเรือดำน้ำนี้ก็เป็นได้ใครจะไปดู นะคะ ซึ่ง ความลับอาจจะเป็นแบบ ยังไง <laughs> ความลับแบบ อืมจะจะทำความลับนะแต่มันอยู่ในก่อนเดี๋ยวค่อยหา <laughs> มันไม่มีอะไรน่าสงสัยเลย มันก็เป็นเรือดำน้ำที่ <laughs> ว้าวตลอด <laughs> ว้าว โอเคลงเจอเดน กินเรือแบบโอ้มีสัตว์ใต้น้ำด้วยนะคะ ลงไปออกไปเรียน ออกไปยังไง ปีนขึ้นไปข้างบนด้วยเหรอ อู้อ๋ออันนี้จะปีนขึ้นไปต่อเมื่อถึงแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เดินไปได้ไหมท้ายเรือ โอ้ เป็นท้ายเรือนะคะ ฮะจะลงโจทย์อีกห้าสิบสาม What ช่างมันแล้วกันนะคะ ว้าว ดูหรูหราอ่ามันได้อะไรบ้างเนี่ยเป็น วัดทีเนี้ย วัดอย่างน้อยมันลดนะ อย่างน้อยมันลดนะ <laughs> ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การตลาด อ้าวเจอความลับเฉยเลย อ้าวทุกคน ไม่โดนจอดไม่ได้ทุกคน ทุกคน เจอความลับ อ่ะไหนบอกว่าไหนบอกความลับไปด้วยแล้วกันนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะมันหายไปไหนแล้วเนี่ย มันหายไปแล้ว เอาหยิบไม่ได้อีกห่วย ห่วยห่วยห่วย มันหยิบไม่ได้เนี่ย ห่วย เอากดอะไรไม่ได้เลยสวยเลย สวยนี่ เอาเพนกวินฉันหายอีก โอเค หยิบอันนี้มานะคะ ไม่รู้โจทย์ที่ไหนเลยค่ะ ถ้าโดนโจทย์ก็ขึ้นไปชั้นบนนะ จะขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็จะมีรถอันเรือนี้นะคะ ซึ่งเราต้องหาไอ้เพนอันเนี้ย โอ้ นี่ไงเจอแหละ easy ไปแล้วไปวานนะคะ น่าจะต้องเป็น วี ไอ พี จึ๊บ อืม เสร็จแล้วนะคะ เดินมานี่เลย เจอเองนั่นเนี่ย เผื่อเจอเองเลยนั่นเนี่ย มันดี มันเป็นเรื่องที่ดี อ่ะผิดทาง นี่มันห้องควบคุม อ่ะเข้ามาตรงนี้ค่ะ เอาผิดทางอีก ห่วย ผิดทางอีก ไม่ต้องซื้อ วี ไอ พี นี่นะ ดี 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 อ่ะไม่ดี อ๋อ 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 ต้นซื้อ ต้นซื้อ อ่า เนี่ย สรุปต้นซื้อไหมเนี่ย ผิดทาง ไม่ต้องซื้อนะ อืม จะดีใจ นี่นะคะ ลงมาข้างล่างนี่ก็เดินไกลเหลือเกิน ขี่อะไรมาก็ไม่ได้เลย เดินไกลก็เหลือเกิน บนบน เพราะถ้าต่อเป็นรูปร่างเหรอ ถ้าต่อนี่นะ เอ้ย กดไม่ได้ เอาได้ได้ ชึบชึบ เอาทำไมกดไม่ได้ดิ What What นี่ เด็บ เด็บ ต่อตัวไหนเนี่ย มันต่อตัวไหน เอาแล้วทำไมไม่ถือมา What ไปเอาใหม่ อ่า อ่า เจออีกอันหนึ่งเฉยเลย ง่ายเลยขนาดนี้ โอเค แล้วก็มาต่อให้กันหมดนะคะ ชึบ ชึบ นี่มันต่อไม่ได้ เฮ้ย ต่อไงนะ มันหางเรือใช่ไหม มันขึ้นไปใช่ไหม โอเค โอเค วางไม่ได้ โอเค วางได้แหละ อ่ะ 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 ไป ไปเอาอันนั้นมาก่อน เดินช้ามากทุกคน <laughs> เดินช้ามาก ไปไปไป ทำให้ต้นตัดต่อแล้วนะทุกคน ไม่มีการตัดต่อแล้วทุกคน เขียด ขี้เกียจเลยทุกคน เออ ไปเลย เดินมา เดินมา เมื่อกี้จะไปไหนนะ อ๋อ อ๋อ เข้ามาตอนนี้ลืมลืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมีสองอันนะ ฮะ โอเคหยิบมาได้เลยอ่ะ what โอเค ไปไปแล้วก็เดินกลับมาอีก แล้วก็เดินกลับมาอีกอ่าทางลัด <laughs> ทางลัด <laughs> สบายเลยทีนี้ แต่ก็ยังเดินไกลอยู่ดี เดินช้าๆจริงๆ โอเค เราจะได้ the top secret <laughs> top secret ที่ยัน easy โอเคยังไงต่ออ่ะอ่ะอ่ะเผื่อเอาออกมา เอาเอาวางไม่ได้อีกเออเอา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  เอาเอาไม่ได้อีกเอาวัดวัดเอาแปรปวนแปรปวน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what เฮ้ยเอามันหายไปไหนอ่ะอ้าว what หายไปไหนวะ ผิดอันแล้วเนี่ย กดไม่ได้ดิ อืม กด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 หลายรอบอืมอืมกดกด ต่อให้ได้สักที ห่วยต่อไม่ได้อ่ะมันเป็นอะไรเนี่ย เอ้ย ถืออยู่ปะเนี่ย ไม่ได้ถือ อ้าว ต้องไปเอาใหม่ดิ เนี่ยปุ่มมันเป็นอะไรเนี่ยค้างอีกเลยไปหยิบอีกเลย ขี้เกียจแล้วนะ แล้วก็เดินกลับไปอีกครั้งอ้าวอ้าว อ้าว เอาใหม่หมดเลย โอ้โหขี้เกียจแล้วเด้อ ขี้เกียจแล้วเด้อนี่ อืมต่อไป ต่อต่อ ก็เดินกลับไปอีกอืม เยี่ยม เดินกลับไป เกลียดแล้วเด้ออ้าวแล้วทำไมไม่ใช้เออแล้วทำไมไม่ใช้ เคลื่อนย้ายไปตั้งแต่แรก เออเนาะอ้าวแล้วใช้ไม่ได้อีก อืม จริง <laughs> และก็กลับไปอีกครั้งค่ะ เยี่ยมเลย เยี่ยมจริงๆก็กลับไปอีกครั้ง กลับมาใหม่ อีกรอบ กลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า อีกรอบ หยิบมาอีก เว็บ กดไม่ได้อ่ะกดได้ แล้วก็ถือไว้ก่อนเลยไม่งั้นมันจะ ปัดอีกแล้ว แล้วก็เดินไป เดินตุนตุนตุนแล้วก็เดินกลับมาอีก <laughs> เดินกลับมาจุดเดิมอีก ก็การเตรียมใช้ เคล็ดลับของเขา F เคล็ดลับเคล็ดลับไม่ต้องรวมอะไรดีๆแล้วก็เดินไปอีกเดินไปอีก อะ แต่นะ ต้องไปเอาใหม่อีกอันนึงแล้วไม่นะ ไม่นะไม่นะแล้วมันหายไป หยิบไม่ได้อะเดี๋ยว เอาเอามันหายไป อ๋ออยู่ตรงนี้ อืมแล้วอีกอันหนึ่งอยู่ตรงไหน ฮะหยิบไม่ได้อะแล้วก็เดินกลับไปอีกห่วย นี่เหรออ๋อตัวนี้ไม่ต้องเดินกลับโทษที ขี้เกียจเดิน โอเคเดินไปต่อ เดินไปต่อ อืมกด เย้ เอเสร็จแล้วนะคะได้ของขวัญอันนี้เราตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ อืม อืม หาตั้งนานได้ตุน วัดโอเคบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายลืมลืมลืมอุตส่าห์หาไม่ได้เอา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 วัด หยิบมาหยิบมาโอเคบ๊ายบายค่ะ โอเคก่อนที่จะไปนะคะเรายังไม่ได้ออกจากที่นี่เลย อ่ะช่างมันแล้วกันนะก็เดี๋ยวจะไปรีวิวเรือแล้วกันรีวิวเกมพาร์ทนี้นะคะอันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ